สวัสดีครับผม นี่อยู่ที่ K Bike168 นะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูรถที่เขา จัดสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือตกแต่งเรียบร้อยแล้ว นะฮะ นี่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาต นี่ อันนี้เป็น Dahon KT โอ้ นี่นะฮะ โมเดล KT วันนี้สีดำสวยงาม โอ้โห เขาบอกว่า KT เนี่ยจริงๆอ่ะ คือในตลาดหายากนะฮะ ว่าคน นี่นะฮะกำลังมองหา นี่อันนี้เป็น คือถ้าเกิดซื้อจักรยานที่นี่นะ เขาจะทำให้อย่างนี้นะฮะเนี่ยคือจัดสายให้ดูหลายๆคันนะฮะนี่เขาคือจัดสายให้หมดเลย นะฮะบางคนยังงงนะว่าโอ้โห เนี่ย นะฮะคันพวกเนี้ยที่เห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนจะออกไปสู่มือลูกค้าก็จะจัดสายให้อย่างนี้หมดเลย นี่นะฮะ อันนี้เขาจัดแล้วนะ หลายคันนะ นี่สวยนะฮะ ดูดิ ทำเรียงเป็นระเบียบมาก ผมเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วอึ้งเลย ที่เห็นละเกะละกะเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะจัดสายให้นะฮะ อู้จะจัดหลายคันแล้วนี่ จัดแทบทุกคันเลย นี่นะฮะ อย่างคันเนี้ยเดิมๆนะเขาให้โชว์เนี่ยเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ นะ แต่เนี่ยเดี๋ยวจัดสายแล้วนะจะสวยนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ โอ้โหเนี่ยเฟรมนี้ซ่อนสายอยู่แล้วนะฮะ Dahon คันนี้นี่ยังจัดสายอีก นี่นะฮะ จะเห็นได้ว่าที่นี่นะเขา set up ดีมากนะฮะ set up รถมาให้นะ ก็คือว่าผมบอกได้เลยมา ถ้าพูดถึงเรื่อง set up รถก่อนออกไปให้มือลูกค้านะที่เนี่ยทำดีมากนะ ผมไม่เคยเห็นใครละเอียดละอ่อนถึงขนาดจัดสายขนาดนี้เลยนะ ดูดิ เนี่ย คือแม้แต่สายยังคิดนะฮะยังเก็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือเขาอะไรไหนที่มาแล้วใช้ไม่ได้เขาเปลี่ยนให้เลยนะเขาโยนของเก่าทิ้งเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือดูดิ บางตัวนะ ใช้ได้นิดหน่อยนะ แบบว่าแค่พอใช้ได้แต่ว่ามันมีปัญหานะ ก็แก๊กเขาโยนทิ้งเลยนะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย นะฮะเปลี่ยนของใหม่เลยคิดดูดิว่าโอ้โหเขาแบบว่า ใจป้ำมากนะนี่อย่างเงี้ยเปลี่ยนให้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยชุดใหม่เนี่ยดูดิ ตรงไหนที่เสียนะนี่เขา7 speed ก็8 speed ก็เปลี่ยนให้เลย ดูนี่นะฮะเนี่ยอันนี้ของเก่าเป็นอย่างนี้เนี่ย อันเนี้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งผมว่าน่าจะใช้ไม่ได้เขาเปลี่ยนให้เลย ที่ดูนะฮะแล้วรถทุกคันที่ออกจากที่นี่นะสภาพพร้อมใช้มากนะฮะพร้อมใช้หมายความว่า โอ้โหเขาก็คือเขา set up แหละข้อหนึ่งนะฮะ set up ให้ดีให้ดีเยี่ยมเลยนะฮะก็คือทั้งเก็บสาย นี่ ไม่ให้แบบ ถ้าเกิดเห็นไปเห็นที่ไหนนะ ไปเห็นที่ไหนนะฮะที่ปั่นๆอยู่แล้วเห็นสายเป็นอย่างเงี้ยมาจากที่นี่ทั้งนั้นนะฮะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นร้านไหนเก็บสายให้ดีขนาดนี้นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็อะไหล่ที่ไหนเสียเนี่ยก็เปลี่ยนให้หมดเลย นะ shifter ตัวไหนใช้ไม่ได้นะจะเห็นว่าอย่างคันเมื่อกี้ ฝั่งหนึ่งใช้ได้อีกฝั่งหนึ่งใช้ไม่ได้เขาเปลี่ยนฝั่งที่ใช้ไม่ได้เขาโยนทิ้งเลยนะฮะเขาเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยอย่างชัดเจนนะฮะเนี่ยอย่างฝั่งนี้พอใช้ได้เขาไอ้ไม่ใช่พอใช้ได้ใช้ได้ดีเนี่ยเขาใช้อยู่แต่ฝั่งเนี้ยถ้าเกิดมีปัญหาเขาเปลี่ยนเนี่ยอย่างฝั่งนี้เขาเปลี่ยนให้เลยเห็นไหม เนี่ยใหม่เอี่ยมปุ๊บเลย เนี่ยนะฮะแล้วก็โอ้โหเนี่ย มาดูคันนี้ดีกว่าเนี่ย คันเนี้ยผมว่า ไอเนี้ย Helios นะฮะดูคันเนี้ยจัดสายจะสวยเลยนะฮะเนี่ย นี่โอ้นี่นะฮะที่ผมบอกใหม่เพราะอะไรนี่พลาสติกยังอยู่นี่เห็นไหมฮะชัดเจนนะฮะมือสองนะผมบอกตรงนะมือสองไม่มีพลาสติกอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะเนี่ยพลาสติกยังอยู่ขนาดนี้ก็เลยเนี่ยดิผมไม่อยากลอกนะเดี๋ยวลูกค้ามาดูแล้วกันนะแล้วคุณไปแกะเองนะ จักรยานมือสองไม่มีนะฮะที่จะพลาสติกติดขนาดนี้นะฮะ ติดใหม่ขนาดนี้เนี่ยแล้วดูนี่นะฮะคันนี้เนี่ยผมให้ดูคันนี้ Helios นะ คันนี้คือจริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาซื้อนะเขาแต่งให้สวยแหละเดี๋ยวเขาจัดให้สวยนะแต่ว่า ในสภาพที่เดิมๆนะฮะต้องเข้าใจนะ ใส่ให้สวยตรงไหนใช้ไม่ได้เขาเปลี่ยนให้นะฮะสายเขาจัดให้เนี่ยที่มาเดิมๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะจัดสายให้แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า Helios รุ่นเดียวกัน รุ่นนี้เลยนะจำภาพนี้ไว้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่ง คันนี้นะฮะ Helios รุ่นเดียวกันนี่ แล้วดูนะฮะสิ่งที่เขาทำ นี่นะฮะอันนี้ที่เขาแต่งให้ดูเลยนะฮะเห็นบอกว่าจะเอาไว้ใช้เองแต่ผมว่าน่าจะมีใครมาขอซื้อเปล่านี่ดูก้านเบรกนะไลท์โปคือเจ้าของก็เป็นคนปั่นจักรยานนะเขาบางทีเขาเก็บไว้ใช้เองนะแต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกอยากได้ก็ลองคุยกับเขาดูนะผมตัดสินใจแทนไม่ได้นะ นี่นะฮะนี่ดูดิ แต่งอย่างนี้เนี่ยไลท์โปเงี้ยที่ดู Helios จากอย่างเงี้ยนะฮะเดิมๆของเดิมๆเนี่ยอันนี้คือของเดิมๆนะของเดิมๆนะแต่มาถึงปุ๊บได้สภาพเนี้ย ไม่พอใจครับ นะชอบไหมดูนะฮะดูดิ เนี่ย ได้สภาพอย่างนี้เลยนะแต่โอเคต้องเข้าใจนะถ้าเกิดจะมีของแต่งอย่างเงี้ยต้องเพิ่มตังค์หน่อยนะฮะแต่เขาทำได้นะ เนี่ยเขาชุดแต่งขนาดเนี้ย ทำให้ได้นะฮะ แต่งมันให้ได้แต่ว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึงแต่ถ้าเอาเดิมๆอย่างเงี้ย ไอ้พวก จัดสายเขาไม่ได้คิดนะไอ้ตัว shifter ที่เสียที่เขาเปลี่ยนให้เขาไม่ได้คิดนะฮะ เขาไม่ได้คิดนะคืออะไรที่เสียเขาคือพูดง่ายรถที่ออกจากที่เนี่ยพร้อมใช้ รถที่ออกจากที่นี่พร้อมใช้ทุกคันแล้วใช้ไปได้สักพักหนึ่งด้วยไม่ใช่ใช้แค่เดือนเดียวหรือ2เดือนนะฮะไม่ใช่แค่อาทิตย์เดียวแล้วเจ๊งนะ ใช้ได้เป็นปีบางที2ปีนะฮะ นี่ นะไม่ใช่ว่าพร้อมใช้ไปเดือนนึงแล้วเสียไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะบางทียางที่แตกเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เลยนะใช้ได้อีก2 ปีอ่ะยางนี่แล้วดูคันนี้นะฮะ นี่ คันนี้นะเชิญเนี่ยจะเห็นได้ว่า ชุดขับมันไม่ใช่ Deore นะของเดิมๆนะแต่เขาเปลี่ยนให้เลยแสดงว่าชุดขับของอันเก่ามันมีปัญหานี่เขาใส่ Deore ให้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ Shimano Deore ทั้งโอ้โหนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยดีกว่าแล้วนี่ ตีนผีก็ใหม่ด้วย นี่นะฮะ โอ้โหนี่เผลอๆโซ่ใหม่ด้วยเนี่ย นี่จานใหม่หมดนะสภาพมือสองมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีรอยขบเลยนะฮะ ก็แสดงว่าตรงเนี้ยคือเขา service ให้แล้วคือแสดงว่าสภาพที่มาเนี่ยเฟรมสวย นะฮะเฟรมสวยแต่ว่าอุปกรณ์อาจจะมีปัญหาเขาถึงเปลี่ยนให้หมดเลย นะขอบอกว่าที่เนี่ยเปลี่ยนให้แน่นอนอุปกรณ์ไหนมีปัญหาใช้ไม่ได้เปลี่ยนให้เลยนะฮะไม่ใช่ว่าทูซีขายไปใช้ไปอย่างนี้นะฮะแต่งรถที่นี่ นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์แต่งโอ้โหโคตรเยอะเลยนะฮะหลากหลายมากแฮนด์ผ้าพันแฮนด์เนี่ยบางทีตอนเห็นเขาโชว์นะสภาพแต่ว่าตอนออกไปจริงๆเขาจะพันให้ใหม่นะไอ้พวกผ้าพันแฮนด์นะไม่ต้องกลัวแต่อันนี้ก็ใหม่อยู่แล้วนะเนี่ยเขาพันให้ใหม่อยู่แล้วนะฮะคันนี้เท่าไหร่วะ 9,900 เองอะโอ้โห ถูกนะ นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวนะโอ้โหเบาะนี่ คือเดิมๆเป็นยังไงถ้าเกิดยังใช้ได้นะไม่ต้องห่วงนะคุณก็ใช้ไปแต่เนี่ยอย่างสายพวกเนี้ยเดี๋ยวเขาจัดให้ นะไม่ต้องกลัวนะจัดให้อยู่แล้ว นะ ผมไปซื้อร้านอื่นนะเต็มที่ก็พันให้แค่เนี้ย นะฮะแต่นี่เขาใส่นี่ให้เลย เนี่ยเรียงอ่ะอย่างเงี้ย แล้วไม่มีผลต่อการพับนะฮะเพราะว่าทดสอบมาแล้วพิสูจน์มาแล้วจะไม่มีผลต่อการพับเลยนะฮะ อยู่ที่ K Bike168 นะฮะนี่เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะ นี่เบอร์โทรอยู่ตรงนี้ 0928919659 นะฮะแล้วผมจะปักใครอยากมาลองรถที่ร้านเนี่ยผมปักให้เลยผมปักแผนที่กับคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปมี Facebook มี YouTube ช่องของเนยหอม168ก็อยู่ในนั้นนะฮะใต้คลิปหมดเลยนะฮะ นี่Dahon เยอะเยอะแท้วะ นะแล้วก็มีเนี่ยมินิเวโลไม่ว่าจะเป็นของสวิตเซอร์แลนด์เพราะ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขา ฮิตนะฮะฮิตรถมินิเวโลเงี้ย ปั่นในเมืองนะฮะ city bike เนี่ยบูโน่เอ้ยเบนชี่เอ้ยนะฮะเพียบ นี่นะฮะ รับรองว่า มาที่นี่นะคุ้มนะฮะแล้วทางฝั่งคนที่เอาจักรยานไปปั่นเล่นนะ ใส่รถเนี่ยล้อเล็กๆอย่างเงี้ย ก็มีนะฮะเนี่ยเรโนรถฝรั่งเศสนะ โอ้โหเนี่ย เห็นไหมฮะ อย่าลืมนะฮะใครสนใจนะ มาลองรถที่นี่นะฮะหรือว่าจะให้ส่งต่างจังหวัดนะเห็นจากคลิปผมหรือคลิปช่องเนยหอม168เขาจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนนะฮะรีวิวรถนะ ร้านของเขานะฮะ สามารถทักไปได้เลยนะฮะ LINE แอดหรืออะไรพวกเนี้ย และ คือ อะไรอ่ะเขาจะส่งให้เขาใส่แพ็คใส่กล่องอย่างดีเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ใส่กล่องแบบไก่กาแบบพับแล้วก็ห่ออะไรเขาห่อพับแล้วใส่กล่องแบบแน่นหนาเลยนะฮะ แบบเป๊ะเลย นะฮะซื้อกล่องมาใบหนึ่งก็หลายตังค์แล้วนะฮะ นี่นะฮะก็คือใครที่อยากมาเลือกที่นี่ก็มาที่นี่ตามแผนที่แต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดผมเข้าใจนะว่ามาไม่ได้นะแต่ว่าเขามีส่งนะหลายคนถามผมว่าเขาส่งไหมเขาส่งนะฮะ ส่งแต่ว่า เรื่องค่าใช้จ่ายการส่งบางทีมันไม่แพงหรอกนะบางทีเขาก็ฟรีบางทีก็ลดให้แล้วแต่คุณลองไปต่อจักรยานเขาเยอะเปล่า <laughs> บางทีต่อราคาเยอะนะฮะ เนาะแต่ถ้าเกิดราคาไม่ได้ต่อเยอะมากมายบางทีเขาฟรีเขาก็ สบายๆนะฮะคุยกันได้ไอ้พวกนี้คุยกันได้นะค่าขนส่งมันไม่แพงหรอกนะ คันละ 300-400 เอง นะฮะถ้าอยากได้เนี่ยเขารับประกันให้เลยนะขนส่งนะฮะไม่ว่าคันใหญ่คันเล็กนะเขามีกล่องเป็นไซส์เลยนะว่าจะไซส์ของเล็ก จักรยานใหญ่จักรยานล้อโตล้อเล็กเขามีให้หมดนะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันนะฮะคลิปต่อไปนะผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะใครที่ชอบจักรยานแนวนี้นะฮะอยู่ที่ K Bike168 นะฮะมาดูได้เลย